เป็นอยู่ค่ะ นอนไม่หลับเลย สาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงมดลูกต่ำนอนไม่ค่อยหลับนะคะ สาเหตุแรกคือมีอาการปวดหน่วงท้องน้อยและปวดหลังค่ะ เมื่อมดลูกเคลื่อนต่ำลง ก็จะไปดึงรั้งเส้นประสาทและกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานทำให้เกิดอาการเกร็ง ปวดหน่วงบริเวณท้องน้อยและหลังส่วนล่างค่ะ เป็นปัญหากับการพลิกตัวนอนหรือการจัดท่านอน เมื่อพลิกตัวบ่อยๆ หรือต้องขยับตัวบ่อยๆ ตอนนอนก็ทำให้นอนหลับยากขึ้นค่ะสอง ปวดปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน เพราะมดลูกต่ำลงไปกดทับกระเพาะปัสสาวะทำให้รู้สึกปวดฉี่ตลอดเวลาหรือฉี่ไม่สุดนะคะ เมื่อลุกขึ้นฉี่ตอนกลางดึกเนี่ย ก็จะทำให้รบกวนการนอนหรือบางคนหลับไปแล้วก็ตื่นมาฉี่ เลยทำให้รู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอหลับไม่สนิทค่ะ สาม ฮอร์โมนแปรปรวน มักเกิดกับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก หรือเข้าสู่วัยทองค่ะ เมื่อเอสโตรเจนลดต่ำลง ทำให้การนอนหลับยากขึ้น หลับไม่ลึกหรือบางรายอาจจะสะดุ้งตื่นกลางดึก และมีอาการร้อนวูบวาบร่วมด้วยค่ะ วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ หนึ่ง จัดท่านอนให้เหมาะสมค่ะ ทำให้การหลับง่ายขึ้น เช่นการนอนตะแคง งอเข่าเล็กน้อย หรือใช้หมอนมาหนุนบริเวณขาไว้เพื่อลดแรงดันภายในอุ้งเชิงกราน สอง งดการดื่มน้ำก่อนนอนเพื่อไม่ให้ตื่นฉี่กลางดึกค่ะ และ สาม สำคัญมากๆเลยค่ะ ฝึกขมิบเพื่อให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรง ทำให้มดลูกยกตัวขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ก็จะทำให้หลับสบายขึ้นและไม่ฉี่บ่อยค่ะ หรือใครอยากได้ตัวช่วยดีๆนะคะ สมุนไพรคุณหนูดูแลปัญหามดลูกหย่อนที่ต้นตอค่ะ อยากได้กดที่โชว์เคสหน้าช่องได้เลยนะคะ การนอนไม่หลับเรื้อรังอาจจะดูเหมือนไม่อันตรายนะคะ แต่หากเป็นติดๆกันในระยะเวลานานๆ จะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียสะสมหงุดหงิดง่าย และอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นรีบดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักหรือเซฟเก็บไว้ดูภายหลังนะคะ หมอพรพูดเรื่องสุขภาพภายในของผู้หญิงทุกวัน เรามีไลฟ์สดตอบปัญหาสุขภาพภายในของผู้หญิงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วมาเจอกันในไลฟ์สดนะคะ